ของพิธีการต่างๆนะครับการพระราชพิธีก็ขอให้มาร่วมโดยความเพรียงนะครับ เรื่องของจิตอาสา ก็ขอป้ายชื่อผมยังอยู่เลยนะฮะผมได้ป้ายชื่อที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในห่วงของงานพระบรมศพของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับก็ยังอยู่นะครับ ก็จะมีไปร่วมกิจกรรม ก็จัดกิจกรรมจิตอาสาก็ขอให้ท่านในอำเภอในพื้นที่นะครับแล้วก็ระดับจังหวัดได้ดำเนินการตามข้อสั่งการด้วยนะครับก่อนก็ได้ไปร่วมเนี่ยอันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่จะช่วยเหลือพี่น้องได้นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชสร้างกิจกรรมสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนและก็ช่วยกันนะครับว่าอันไหนที่เป็นกิจกรรมส่วนราชการในการที่จะรับผิดชอบอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นพมนะครับพจ ต่างๆเนี่ยท้องถิ่นนักเรียนก็ดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็จำรายได้ตรงนี้มานะครับก็อย่าไปคิดว่าเอ๊ะกาชาดไม่สนับสนุนตรงนี้ด้วยนะฮะเรื่องของยาเสพติดก็ยังเป็นเรื่องสำคัญนะครับแม้ว่าทางตำรวจคือของท่านปลัดอำเภอทางตำรวจอย่างเดียวพวกเรามีหน้าที่เป็นหูเป็นตาทางตำรวจเป็นทุกวันนะครับจับพ่อแม่ตัวเองเป็นตัวประกันบ้างจับญาติถูกต้องนะครับหมวกกันน็อกก็ใส่คาดเข็มขัดฝั่งตรงข้ามเมายาบ้ามาชนเราเสียในเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่ก็อีกเหมือนกันนะครับท่านเป็นหูเป็นตาดู อาวุธปืนนะครับมีการเอาแผงชาเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์นะผมเชื่อว่าถ้าพวกเราได้ช่วยกันดูแลสอดส่องนะครับจัดระเบียบให้ดีนะครับเป็นตาช่วยกันปากต่อปากช่วยกันบอกพูดในทางที่ดีอันไหนไม่ดีลองไปเช็คดูซิว่าข้อที่คนส่งตอนช่วงประกาศประกวดนางสาวนครศรีธรรมราชผมอยู่บนเวทีมีคนเอามาให้ดูให้ดูอุบัติเหตุก็จะน้อยลงนะครับเนี่ยอย่างไอ้เคสของที่ อะไรนะกาลเกตเนี่ยผมก็อยู่มาหลายรอบมีติดตามอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะมันไปถึงไหนยังไงแล้วเพราะว่าตอนที่ผมรับการตอนเป็นรองผู้ว่าการจังหวัดเมื่อ4-5 ปีที่แล้วก็โครงการนะ
Honda CT 125 Honda CT 125 ได้เวลาออกนอกเส้นทาง